อืมไอ้บัส ไอ้บัสไอ้บัสนั่งรถใครลูก รถลุงบอลชอบไหม โอ้ล้อใหญ่มากเลยนะนี่ แม่
ดีใจ
แม่ไป
แล้วลุงบอล
ให้แม่มารับมานั่งหลังกระบะสิป่ะไปอุ้มมานั่งไอ้บัสนั่งหลังกระบะสิ มาถ่ายรูปหลังกระบะลูกมา
ดูข้างหลังมันล้อใหญ่
ครับ อุ้ย ล้อใหญ่มากเลยนะ ชอบไหมลูก เฮ้ย เอาเปิดไม่ได้ปะ
ต้องกดข้างในก่อน
สวัสดีครับลุงบอลก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
อันนี้ลงฝั่งนี้อยู่กับน้อง
ลุงบอลทำได้ไง
เดี๋ยวลุงทำอะไรยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าไอ้บัสก็สวัสดีลุงด้วยครับ ไอ้บัสสวัสดีลุงบอลด้วยครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวป้าจะให้ลุงบอลพาขับเร็ว
ไปไหมไปขึ้นรถเหลืองไหม
ขึ้นไหม
ขึ้นรถเหลือง
ไปไหม
ขึ้นไหมลูก
แต่ถ้าแอร์บัสขึ้นรถเหลืองและอาเมต้องขี่รถตามไปด้วยนะ
ครับ
ป๊า
มาไอ้บัสอุ้ยป้าพาไปขึ้นมา ลองขึ้นไหม
ขึ้นไหม
ไหนว่าอยากขึ้นนะ
ไม่ขึ้น แน่ไหม
ไปไหม เอา ลืมเอาเอียงก็รองเท้าบูท ไปกลับรถมารับก็ได้ ล้อใหญ่
ลุงบอลดูลุงบอลจะขับไปเลย
ไปแล้วบายบายรถเหลืองหน่อย โอ้ย เดี๋ยวลุงบอลก็มาลูกลุงบอลไปกลับรถแป๊บเดียว
สนใจนะแต่ว่าให้ขึ้นแล้วยังไม่ยังกลัว เมื่อกี้ยังขึ้นของฟ้าได้
<laughs>
เออลุงบอล ไม่ไปกับป๊าป๊าไหมป๊าก็ไปนะ ไปไหม
มาแล้วนุ่น ไปไหม
ป๊าป๊าไหม ป๊าก็ไปนะ
มาแล้ว มาแล้วโอ้ เดี๋ยวป้ามานะ กินยาไว้นะลูกนะกินน้ำไว้นะ
ขึ้นไหมล่ะไปรออยู่ร้านไหมล่ะ
ไปไหมถ้ากระตือนมันต้องกินยาก่อนยาอื้อเพื่อนนั่น
โอ้
อ่ะบ๊ายบาย
อยากอยาก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ป๊าป๊าอยากนั่งตักอาเม
พี่เนต
อ่าเดี๋ยวให้เมฟปิดวิดีโอก่อน
อ่ะอ่ะ บ๊ายบาย